พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับพี่ศักดิ์
สวัสดีครับคุณเมธ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเสียงดังฟังชัดมีพลัง นะฮะ
กำลังท้อใจอยู่เนี่ยครับจะรู้ไม่รู้จะเล่าได้หรือเปล่า
ทำไมพี่
ไม่รู้มันรู้สึกยังไงไม่รู้ วันนี้แปลกๆ
ไม่เป็นไรพี่วันนี้รู้สึกดีผมให้พี่ศักดิ์พี่ขอให้พี่ศักดิ์ปลอดภัย ไร้กังวลใดๆทั้งสิ้นพี่ให้เล่าสู่กันฟัง เนาะ
ก็ เอาได้ครับได้คือจะบอกทุกท่านว่าถ้าวันนี้ผมเล่าอะแต่ว่า
เออ
ไม่ได้อารมณ์ถ้าหรือว่าสะดุดอะไรตรงไหนบ้างเนี่ยต้องก็ขอโทษไว้ก่อนนะ
เออมันผมถามสักนิดนึงนะพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์รู้สึกยังไง
มันรู้สึกมันแน่นๆมันแบบ ไม่สบายใจทับกลอ่ะ เพราะ
เออ
หลังจากที่เล่าเรื่องตรงนี้ไปมันก็มีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราอีกแล้วไง
เออ อืมอืมอืม
ก็เลย แบบเอ๊ะ มันยังไงพอจะเนี่ยพอจะเล่าวันนี้ผมไม่ได้นั่งที่ระเบียงนะ
ครับ
ผมกลับมานั่งที่ในห้องทำงานผมอ่ะ
เออเออเออ
แล้วมันความรู้สึกมันบอกเลยว่ามันฟ้องอ่ะถ้าคนเรามีเซนส์มันก็จะรู้กันใช่ไหม
เออเออครับพี่
ถูกไหม
ครับ
มันมีเซนส์มันก็จะบอกว่าเอ้ย เรา ไปต่อดีไหมเนี่ยผมนั่งตอนคุณไม่โทรมาเพราะผมยังไม่คิดอะไรเท่าไหร่นะ
อืม
แต่มาพอเตรียมท้ายแล้วก็โอ้โหมันเหมือนแบบ มีแรงกดดันยังไงไม่รู้เข้ามาทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากเลย
อ่า ผมขอให้
แต่โอเคผมบอกว่าผมจะเล่าผมก็จะเล่า
เออ ผมขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองพี่ศักดิ์พี่ให้พี่ศักดิ์ปลอดโปร่งแล้วกัน
ไม่คือไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรแต่ในความรู้สึก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมรู้สึกพี่ศักดิ์เป็นอย่างนั้นผมเข้าใจ เพราะว่าเล่าเรื่องเล่าบางอย่างมันกระทบกับเราได้ เพราะว่าเราได้นำเอาเรื่องราวนั้นๆมาเล่าเนี่ยบางคนเนี่ยปรึกษากับผมบ่อยมากเรื่องนี้พี่ หลังจากเล่าจบหรือก่อนเล่าเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้อันนี้ไม่ได้บิ้วนะฮะแต่หลายคนพูดอย่างนี้จริงๆพี่ แต่พอมาอย่างน้องการ์ตูนจูนผีเนี่ย ประจำเลยพี่ คือส่งข้อความมาหาผมประจำว่า หลังจากที่เขาเล่าจบเนี่ย คือเขามีเสียงอะไรบางอย่างที่มันแทรกเข้ามาโดยที่น้องเขาไม่รู้ตัว แต่เราก็ไม่อยากให้น้องกลัวแต่สุดท้ายน้องก็ต้องได้ยินเองเพราะว่าเขาได้ดูคลิป นะฮะ
อืม
เออแล้วเขาก็ขอคำแนะนำจากเราผมก็จะอธิษฐานให้ท่านท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนก็จะปลอดโปร่งพี่ดีขึ้น นะอันนี้เป็นความเชื่อแล้วกันพี่
ไม่คงกด ไม่ ผมคิดว่าผมคงกดดันเรื่องที่เราไม่ค่อยดีมาก่อนแล้วมั้งก็เลยคิดเยอะไปหน่อย
อ๋ออะ อะคิดอย่างนั้นก็ดีพี่คิดอย่างนั้นก็ดี
เออ
เนาะอะ
นะ
เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่เนาะ
โอเค ครับผม
เรื่องเล่าจากป่าถ้าไหวไม่ไหวยังไงพี่ศักดิ์บอกผมนะ
ได้ครับได้
อา อะโอเค
โอเค
มาต่อกันในภาค2พี่เชิญเลยครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีนะฮะพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนสมาชิกทุกท่านนะครับก็ ภาคต่อของ เรื่องนี้นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ก็คือเราออกจากป่ามาแล้วถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้ว่า ตอนที่เราออกมาจากป่าเนี่ยสภาพของ ลูกพ่อเลี้ยงเนี่ยกับทีมของเขาอะ ค่อนข้างยับเยินเลย
อืม
นะครับคราวนี้พอเรารวมตัวอยู่ที่ ตรงบ้านพี่ไผ่แล้วก็ กำลังจะแยกย้ายกันไป พวกลูกหาบเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นของพี่ไผ่ที่
ครับ
ต้องติดทีมของลูกน้องลูกพ่อเลี้ยงไป
อืม
เขาก็เลยอยู่กับผม พี่ไผ่ก็เลยเรียกมาเพื่อจะถามว่าเหตุการณ์มันอะไรขึ้นแต่ตัวพวก ลูกชาย พ่อเลี้ยงกับพวกพรานเนี่ย
อืม
เขาแยกกันแล้วเขาหยิบแยกกันไปเลย
ครับ
นะครับพอพวกเรากลับมาเสร็จปุ๊บทุกคนก็เอาคนนี้มาทำแผนแล้วทำอะไรเสร็จปุ๊บก็ เริ่มมานั่งล้อมวงกันว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทางฝั่งนั้น
อืม
นะครับคราวนี้ ลูกหาบคนนี้เขาก็เริ่มเล่ามาว่าเหตุการณ์มันเริ่มแปลกๆตั้งแต่ตอนที่ ทางแยกที่เราแยกตรง ก่อนถึงต้นตะเคียนถูกไหมครับ
ครับ
ที่เราไปไหว้กันเนี่ยทีมนั้นเขาก็ไปแต่เขาไปตามหลังเรา
อืม ครับ
เขาไปตามหลังเราลูกหลานคนนี้บอกว่า พวก ลูกน้อง ไม่ใช่ลูกน้องสิไอ้นี่ ลูกของผู้ใหญ่อะ
อืม
ไป ถึงที่ต้นไม้นั้น แทนที่จะทำการไหว้สักการะหรือว่าขอเปิดทางลูกพ่อเลี้ยง
ครับ ครับ
ลูกพ่อเลี้ยงเสร็จปุ๊บ ไป มันมีเพื่อนเข้าไปกับเพื่อนอีก3 คน
อืม
เพื่อนอีกคนนึงเป็นฝรั่ง
ครับ
และไอ้ฝรั่งเนี่ย มันก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไอ้กระทงของที่พวกผมทำวางไหว้เอาไว้หมากพลูอะไรไว้เนี่ย
อืม
มันไปมันก็เดินเหยียบย่ำเข้าไปเลยแล้วไปเอามือไปเท้าตรงต้นตะเคียนแล้วให้เขาถ่ายรูป นั่นคือเหตุการณ์แรก
ครับ
เสร็จไม่พอฝรั่งคนเนี้ย นะฮะเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่เอาหมากถุยถุยถุยลงไปทิ้งแล้วเราหมากฝรั่งแปะอยู่ต้นตะเคียนอีก
อืม
นะครับ
ครับ
โอเคพอมาตรงนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่ได้ยินสิ่งที่พูดกัน ว่าต้นตะเคียนตรงนี้สวยมาก
อืม
เดี๋ยวจะกลับไปบอกพ่อบอกพ่อเขาบอกว่าต้นตะเคียนตรงนี้เขาจะตัด เอามาเพราะมีผู้ใหญ่สั่งมา
อืม ครับ
เขาบอกว่า ไม่แล้ว พรานที่ไปด้วยหรืออะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้ คือเขาเป็นพรานจากที่อื่นเขาไม่ได้เป็นพรานแถวนี้
ครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าต้นไม้นี่มีความหมายอะไรยังไง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ โอเคทุกคนก็แยกย้ายไปเขาก็ไปอีกทาง
อืม
พอไปอีกทางพอระหว่างที่เดินเข้าไป ก็ เพื่อที่จะหาที่พัก
อืม
เพื่อ ทำแคมป์นะฮะพัก
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกฎข้อห้ามอยู่แล้วที่จริงๆแล้วจะไม่ให้ทำแคมป์กันในป่า
อืม
เวลาจะฟังเรื่องป่ามาทุกคนจะรู้
ครับ
นะฮะแต่นี่โอ้โหมันผิดกฎของป่าหมดทุกอย่างเลย
อืม
ทั้งกินเหล้าทั้ง อะไรทุกอย่างตรงตัวลูกหาบคนนี้แบบ คือก็ คือแบบไม่สบายใจที่จะอยู่กลุ่มนี้เขาอยากจะกลับไปอยู่กลุ่มผมแต่มันแยกกันมาแล้วมันไปไม่ได้
อืม ครับ อืม
นะช่วงคืนแรกเนี่ย นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ต้องทำห้างพอดีว่าตรงนั้นเนี่ยมันทำห้างไม่ได้
ครับ
ก็เลยกางเต็นท์ก่อกองไฟจุดไฟ นะครับ
อืม
แล้วก็นั่งล้อมวง คุยกินเหล้าอะไรก็สัพเพเหระพอเสร็จปุ๊บ คืนนั้นคืนแรก บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ทุกคนก็เดินเข้าป่าล่าสัตว์กันต่อไป นะครับ ไม่มีการบอกกล่าวเลยนะว่า จะล่าสัตว์ตัวไหนอะไรไม่มีการทั้งสิ้น
อืม อืม
เจออะไรยิงอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็คราวนี้ว่า พอไปจุดถึงจุดที่สองเนี่ย
อืม
นะครับ เขาก็ให้ พรานเนี่ย วางกับดักไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนทำห้าง
อืม
เพื่อที่จะส่องสัตว์ยิงตอนกลางคืนกัน
ครับ
นะครับ พอมาถึง ตรงที่กลางคืนแล้วพอคนดับไฟแยกย้ายก็ขึ้นไปบนห้างก็รอที่สัตว์จะมา เดินมาหรือว่า ติดกับดักหรืออะไร
ครับ
พอไปสัก ค่อนคืน
อืม
ก็มีเสียงอีเสียงดังๆออกมาเลย
เออๆ
กลายว่าเฮ้ยมีสัตว์ติดแล้ว
ครับ
นะครับก็รีบ ลงมาจากต้นไม้เพื่อจะไปดูสัตว์ตัวนั้น
เออ
ใช่เขามีสัตว์ติดอยู่ เป็นหมูป่าตัวเบ้อเร่อเลย
ครับ
ฝรั่งเขามันเดินเดินเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันแบบ ดูยังไม่ตายยิงปั้ง
อืม
มันหมูตัวนั้นก็ตายจากหมูตัวนั้นเนี่ย ข้างๆมันผ่านไปเนี่ย นะครับมันมีลูกมันวิ่งตามมัน
อื ม
เป็นหมูแม่ลูกอ่อนโอ้โห
ครับ เออ
โอ้โห โอ้โหอีกแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ตรงคือตัวลูกหาบที่ตอนแรกฟังโอ้โหแบบ เฮ้ย มันเขาเริ่มใจไม่ดีแล้วเพราะเขาก็มีความรู้เรื่องป่าอยู่บ้างเพราะเขาต้องเดินเดินเข้าป่ากับพวกนี้บ่อยๆกับพรานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แต่พรานที่มาด้วยเนี่ยเป็นพรานมือใหม่ทั้งหมดเลยก็คือแบบ
อืม
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่สนใจอะไร
ครับ
ขอให้ได้เงินอย่างเดียว เราเอาหมูป่าเนี่ยก็ไทยแล้วก็ลากกลับมาที่เต็นท์โอ้ฉลองดีใจกันทั้งคืน
อืม
นะฮะแต่ตอนนั้นน่ะ ในป่าคุณเนตรมันเอาแน่เอานอนไม่ได้
ครับ
อยู่ๆก็เสียงมึงเสียงครึมครึมเหมือนฟ้าร้องครึมครึม
อืมๆ
พอฟ้าแลบเขาบอกว่าฟ้าแลบ เสียงดังปังมาเลยทุกคนก็เฮ้ยกระฝนจะตกไป ทุกคนก็เอาเข้าเต็นท์เอส่วนตัวหมูก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ เอาไปแล่เอาไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วก็ พอเช้ามานะครับพอเช้ามาเสร็จปุ๊บ หมูป่าที่มันกองเอาไว้อะ อยู่ๆไม่มีตัวมีอะไรลอยลากหมูป่าไป
อืม
หมูป่าหายไปจาก ตัวเต็นท์ตรงนั้นเลย
ครับ
ทุกคนตามรอยลากไปตามไปเสร็จปุ๊บแล้วอยู่ๆรอยลากมันก็หายไป
อืม เดี๋ยวผมถามพี่ศักดิ์นิดหนึ่งหมูป่านี่มันมีลูกแล้วลูกมันนะครับอยู่ด้วยไหม
ใช่ ตายหมด
โอ๊ย เออครับพี่เชิญครับ
ไม่ได้กลับมาเลี้ยงคือตายหมดเลย
เออ
พอเสร็จปุ๊บแล้วก็คือมันหายหมดเลยนะหายทั้งตัวทั้งแม่ทั้งลูกหายหมดเลยนะ
อืมๆ อืม
มันเป็นรอยลากที่เขาที่ลูกหาบอกก็คือมันเป็นรอยลาก
ครับ
<coughs> ของไอ้พวกนั้นเขาก็โมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงมากเลย
อืม
ใช่ไหมครับพอเขา โมโหเหมือนเขาเหมือนว่ามันเหมือนใครมาขโมยของเขาไป
อืม
ตามหาพยายามตามหาก็หาไม่เจอ
ครับ
ทานก็บอกว่าเดี๋ยวไปข้างหน้าลำธารดีกว่าตรงใกล้ลำธารยังมีสัตว์ที่ล่าเยอะ
อืม
นะนายไม่ต้องห่วง
ครับ
เขาก็ อ่ะย้ายเต็นท์ย้ายอะไรเสร็จก็ เดินไปอีกประมาณเกือบวันเป็นวันนะ
อืม
เข้าไปแล้วก็ ตั้ง หาที่ตั้งที่จะตั้ง กางเต็นท์
ครับ
อันนี้มันไม่มีแทบจะไม่มีที่โล่งว่างที่แบบ เป็นเตียงให้กางเต็นท์
อืม
เขาก็เลย พอดีเห็นมีต้นไทรอ่ะ ต้นใหญ่แล้วก็มีต้นไม้
อืม
ต้นประดู่คู่กันเนี่ย
ครับ
ก็เอาตะปูไปตอกเพื่อจะกางเต็นท์เพื่อจะกันโอ้โหแบบ
อื ม
แล้วไม่พอ
เออ
สั่งให้คนขึ้นไปทำห้างอยู่บนต้นไทรโอ้โห
ครับ
คุณเ
เออๆ
ออ คือบอกกับพอได้ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ คืนนั้นน่ะ คุณถ้าคุณไม่จำได้ที่ว่าคืนที่ผมเจอเสือสมิงจำได้ใช่ไหม
ครับ
และคืนนั้นเนี่ยห้างที่ล่าสัตว์ของฝั่งเนี้ย เขาทำไว้สองห้าง
อืม ครับ
แล้วก็แบ่งทีมเพื่อที่จะ ล่าสัตว์ถูกไหม
อืม
ไอ้พรานคนนี้เนี่ย มันอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น มีฝรั่งด้วย
อืม
ใช่ไหมครับก็นั่งเฝ้าเพื่อที่จะ
ครับ
คือการนั่งห้างในป่าเขาห้ามหลับ
อืม
เขามีเทคนิคที่ว่า
ครับ
ถ้าถามว่า เดี๋ยวผมค่อยให้รายละเอียดถึงว่า
อืมๆ
ทำไมเขาถึงห้ามหลับ
ครับ
อันนี้คุณเนตเตือนผมด้วยนะว่าพอดีเดี๋ยวเผื่อจบแล้วผมอาจจะลืม
ครับๆ อืม
พอขึ้นไปนั่งห้างอะไรกันเสร็จทุกคนก็รอตรงโอเคเที่ยงคืน ไอ้ตัวลูกหาบคนเนี้ยเขาไม่กล้าหลับ
อืม
เขาไม่กล้าหลับเขาหาอะไรมามัดตัวเขาไว้ซึ่งฝรั่งมันมองก็มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่ไอ้เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งมันก็บอกก็หัวเราะเยาะ
ครับ
ว่ามึงจะเอาอะไรมาเอาที่มามัดตัวมึงไว้แต่ต้นไม้ไว้ทำไม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอก ต้องก็คือเขาก็อธิบายว่าผมต้องป้องกันเอาไว้ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่าหลับนะนาย
อืม
แล้วพยายาม แล้วถ้าใครมีใครมาเรียกหรืออะไรนะนายอย่าลงไปจากห้างนะ
ครับ
นี่เขา คนแก่เขาบอกผมไว้อย่างนี้
เออ
แล้วคุณเมฆคิดว่าไอ้สองคนนี้มันจะเชื่อหรอ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
พอตรงนี้เสร็จปุ๊บผ่านไปสักพักเนี่ยไอ้ตอนนั้นน่ะตัวลูกหาบก็เริ่มสโลสเลเองบอกนั้น
อืม
พอมันเริ่มสโลสเลนี่ดู ไอ้ผู้ชายอ่ะคือเป็นคนไทยอ่ะ ก็ปีนลงเลยฮะคือปีนลงจากห้าง
อืม
ค่อยๆปีนค่อยๆปีนลงไป นะครับ แล้วมันก็เดินตาม สิ่งที่เขาเห็นน่ะ แต่ฝรั่งมันหลับไปแล้วนะ
ครับ
ฝรั่งมันหลับไปแล้วแต่ตัวเขาอะสลึมสลือสโลสเลก็ มองเห็นเหมือนกับมีเขาเดินตามผู้หญิงไป
อืม
พอตรงนี้เสร็จก็คือคนมันคือทำ ทั้งแบกของทั้งทำงานเนี่ย
ครับ
มันเหนื่อยอยู่แล้วถูกไหมคุณเนต
เออๆ
พอเขาก็ไม่ มั่นใจคือเขาเหมือนกับคือจะหลับแล้วล่ะ
อืม
หลับแต่ก็พอเห็นเป็นลางๆว่า ผู้ชายคนนี้เขาลงไป
ครับ
ซึ่งตอนที่ เขาจะลืมตาขึ้นมาแล้วเพื่อจะเอ่ยปากร้องห้าม
อืม
พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาแล้ว ชี้มือมาเนี่ย คือเสียงอ่ะแทนที่เขาจะโกนอ่ะเขาก็ตะโกนไม่ออก
อืม
มันคือว่าคำว่าเสียงจุกอยู่ในคออ่ะ
ครับครับ
เป็นอย่างนั้นเลย เขาบอกมาอย่างนี้ไม่ออกแล้วก็ชี้แล้วก็ เดินพาเดินเลยเข้าป่าแล้วหายไปเลย
อ้อ
พอ เขาเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเองก็ไม่กล้าลงข้างล่าง
อืม
แต่จะตะโกนไปบอกมันก็ยังห้างมันก็ห่างกันแล้วป่าตอนกลางคืนด้วย
ครับ
เขาก็ต้องรอให้เช้าก่อนแล้วถึงจะ บอกทาง ลูกพ่อเลี้ยงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ครับ
เขาก็สะกิดฝรั่งฝรั่งมันก็ไม่ตื่น
อืม
เขาก็ไม่ตื่นสุดท้ายเนี่ยเสร็จปุ๊บพอเช้าปุ๊บทุกคนก็ลงมาจากห้างถามว่าคืนนั้น ล่าได้อะไรไหมก็ไม่ได้อะไร
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็บอก พอมา รวมกลุ่มกันเสร็จปุ๊บ ลูกค้าคนนี้ก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
ครับ
ซึ่ง ซึ่งตัวลูกชายไอ้พ่อเลี้ยงเขาไม่เชื่อแต่พรานที่ไปเริ่มเชื่อ เพราะอยู่ๆคนก็หายไปก็เลยเอาคนแยกย้ายกันตามหา
ครับ อืม
พอตามหาก็คือตามไปตามตรงลำธารเรื่อยๆนะครับแต่วันนั้นน่ะเป็นวันที่ฟ้าปิด
อาๆ ครับ
ถามว่าฟ้าปิดก็คือเป็นเมฆดำถึงเช้าแล้วแต่ก็ยังเมฆเป็นเมฆดำฝนตกพรำๆอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนมืดอ่ะมันเหมือนมืดแต่มันก็ยังพอมีมองเห็นอ่ะ
ครับ อืม
เขาก็เดินไล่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 ตามค่อยๆเหมือนให้พานตามรอยเลย พอตามรอยไปเสร็จปุ๊บ คุณแม่
ครับ
สิ่งที่ พวกนั้นเจอแล้วก็ลูกหาบเจอ
อืม
ผู้ชายคนนั้น นอนอยู่ริมลำธาร
อืม
แต่สภาพศพอ่ะ คือ สภาพศพดีกว่า
ครับ
โดนกัดเละไปทั้งตัว
โอ๊ย
กินไส้ที่ทะลัก
ครับๆ
ออกมาเลยอ่ะ ซึ่งตอนนั้นเห็นนะทุกคนก็ตกใจกลัวกันหมด
เออ
ไม่กล้าจะไปยุ่งกับไอ้ศพตัวนี้อ่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นรอยขย้ำรอยเขี้ยวอะไรกัด
อืม
คอนี่แหว่ง มาเลย แล้วพอตรงนี้เสร็จทุกคนก็วิ่งวิ่งกลับไปรวมตัวกันที่เต็นท์เพราะด้วยความกลัว
ครับ
เพราะไม่เคยเจอเหตุทุกคนไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วพอวิ่งกลับไปที่เต็นท์ทุกคนตั้งสติว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงเหรอนี่คือแต่ที่ พรานที่เขาไปดูแล้วเห็นแล้วก็กล้าบอกเลยว่าเป็นรอยของสัตว์พวกเสืออะไรนี้
ครับครับ
แน่นอน
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ พอไปรวมกลุ่มพอรวมกลุ่มกันเนอะเฮ้ยมันเหมือนว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
แต่คุณเนตรหลังจากนั้นเนี่ยคือขึ้นกำลังจะเก็บเต็นท์กันน่ะ อยู่ๆก็มีเสียง ตึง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 อ่ะ
อืม
คุณเนตรมีช้างวิ่ง
โอ๊ยครับ
ผ่านข้ามนันทางโอ้โหตรงนี้อะครับ
ครับ
บอกทุกคนวิ่งกระจายแล้วก็ ไอเสียงปืนที่ผมบอกว่าดังปั้งเลย
เออ
และที่พวกนั้นวิ่งมาหาผมอะนะครับ
ครับ
เราวิ่งอ่ะคือพวกนั้นวิ่งมาเสร็จทุกคนก็แยกย้ายแต่ที่กลับมาได้มีไอ้พรานแล้วก็ลูก
เออ
ของ ผมชอบลืมไอ้ชื่อนี้นะ
ครับ
พ่อเลี้ยง
เออ
ลูกพ่อเลี้ยงมารวมตัวกับผมได้แต่ก็พอรวมตัวกันเสร็จปุ๊บเขาก็ รู้ว่าอะไรมาแล้วก็วิ่ง
เออ
นะทุกคนก็พยายามวิ่งออกไป นอกป่า
ครับ
นะครับเมื่อคือหาทางที่จุดเหตุตรงนี้ให้ได้
เออๆ
ไกลที่สุดหาทางให้ได้ ออกไปให้ได้ก่อนแล้วเพราะว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า คือต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะอยู่ๆจะมีช้างวิ่งเข้ามาไล่กระทืบได้ยังไงจริงไหม พอตรงนี้เนี่ย เราออกมาได้นี่คือสิ่งที่ลูกหาบเขาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วคราวนี้วันรุ่งขึ้น หลังจากที่เล่าเพราะมีคนหายไปเนี่ยทั้งหมด3 คน
ครับ
นะครับ3 คนซึ่งตัวพ่อเลี้ยงก็ มาหาพวกพี่ไผ่
อืม
และพี่บุญ แล้วก็บอกให้ พวกนี้เข้าไปตามหาไอ้ อีก2 คนที่หายไปไอ้คนตายเนี่ยก็ให้คนไปเก็บศพกลับมา
ครับ เออๆ
ไอ้ช่วงที่เราเข้าไปเนี่ย ก่อนที่ พี่บุญจะเข้าไป
เออ
พี่บุญก็บอกผมบอกแล้วว่า พ่อเลี้ยงป่าปิดห้ามเข้า
ครับ
ไงก็ห้ามเข้า
อืม
เนี่ยพี่บุญเดินเข้าไปต่อว่าว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันลบหลู่ป่าอย่างแรงเลยทุกอย่างเลยเนี่ย
ครับ
รอดกลับมาได้นี่ถือว่าบุญหัวแล้วนะ
อ้อ
เขาบอกรอดกลับมาได้ถือว่าบุญหัวแล้วนะ จะให้เข้าไปผมไม่เข้าไปหรอกใครจะเข้าไปก็เข้าไป
ครับ
ไม่เอาชีวิตผมไปทิ้งตรงนั้นหรอก
อืม
แต่ จนแล้วจนรอดคือพี่ชัยก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมพี่บุญ ให้ว่า ไป ตามพวกนี้กลับมาเอาพวกนี้กลับมาหน่อยเถอะ
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่า คือสุดท้ายเนี่ย พี่บุญเองแกเองก็ไม่ใช่เป็นพรานที่เก่งอะไรแกก็คือเข้าป่าเป็นไม่หลง
อืม ครับ
รู้หลักบ้างนิดหน่อยจนไปต้องไปหา ครูเฒ่าแกอ่ะ
อืม
ซึ่งครูเฒ่าแกเราไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้ครูเฒ่าฟัง ครูเฒ่าฟังแล้วครูเฒ่าแบบแบบ คือแกทำหน้าแบบ หมดอะไรตายอยากอ่ะ
ครับ
แกก็บอกว่าเดี๋ยว แกไปเอา ไอ้เนี่ยเขาเรียก ที่ทำพิธีของแกอะไรเนี่ยแหละ
ครับครับ
ที่จะเข้าไปขอขมาตรงนั้นหน้าตรงนั้น
อืม
อย่างแรกเลยคือต้องไปขอขมาที่ต้นตะเคียนก่อน
ครับ
ขอให้ท่าน เห็นใจเวทนานะว่า
อืมๆ
ด้วยความไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็ไปทำพิธีช่วงที่ทำพิธีฝนก็ตก
ครับ
พอฝนตกมันเทียนธูปอะไรมันจุดไม่ติดอยู่แล้วอ่ะ
อ้อๆ
ก็เหมือนแบบบอกคล้ายๆว่า ในความรู้สึกก็คือ ที่ พ่อปู่หมอบอกว่าก็เหมือนเขาไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่จนแล้วจนรอดก็ จนแล้วจนรอดก็คือมีฟ้าเปิดนิดหนึ่งก็จุดธูปจุดเทียนติดก็
อืม อืม
ใบขวัญ เสร็จแล้วปุ๊บก็ เดินทางไปอีกทางเพื่อที่ไปหาไอ้สองคน
อืม ครับ
ที่หายไป
อืม
เราพอตอนแรกเราเดิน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 ไปเสร็จเนี่ย สิ่งแรกที่เราเจอ ครับเราจะเห็นเนี่ย เขาเรียก ปืนอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ
อืมไม่เป็นไรพี่เออ
สมัยนั้นนะเขาเรียก ปืนอะไรไม่รู้
ครับ
นะครับที่เขาเป็นแค่ปืนกับดัก
อาๆ
เขาเรียกปืนผูก
ครับ
ใช่ปืนผูก นะครับมันเป็นปืนลูกซอง นะครับแล้วก็ผูกเอาไว้
อืม
เราพอเราเดินไปเนี่ยสิ่งที่เราเห็นน่ะ นะครับ มี ผู้ชายฝรั่งนอนหน้าคว่ำ
อืม
ขาสองข้างเวอะหวะไปหมดเลย
ครับ
เขาไปเหยียบพลาดโดนไอ้ปืนผูกเนี่ยของพรานที่ไหน
อืม
มาทำเอาไว้
ครับเหมือนกับดักชนิดหนึ่ง
เขาพอ ใช่
เออๆ
แล้วพอเหยียบไปแล้วก็มันก็ ลั่นโดนเขาอะแหละ
เออ
แล้วอยู่อย่างนั้นน่ะทำแผลก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ๆครับ อืม
ก็สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น
อืมตายเลย
ตายอยู่ตรงนั้นเลย
เออๆ
นะครับก็หนึ่งศพที่เราต้องเก็บถูกไหมครับพอเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆ
ครับ
ไล่ตามหาไปตามทางไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
แล้วมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยจุดตรงนั้นจะมีสัมภาระแล้วเหมือน
ครับ
มีอะไรเราอยู่ใต้ต้นไม้ไอ้ที่ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ เป็นต้นไทร
เออ
ที่เราทำ
ตอกตะปูเออ
ห้างเอาไว้ นะครับ สิ่งที่เราเห็นคือมีคนอยู่บนนั้น
เออ
ก็โอเคขึ้นไปเพื่อที่จะ เอาตัวเขาลงมาคือตะโกนเรียกเนี่ยแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเราก็นึกว่าคงจะหลับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
พอปีนไปพอ เรา สะกิดนะคนที่ขึ้นไปสะกิด
อืม
ไอ้คนที่นั่นก็อยู่ๆร่างเขาก็ เอนล้มลงมา
ครับ
ช็อกตายอยู่บนห้าง
อ๋อ
คนนั้นคือเขาช็อกตายอยู่บนห้างเลย
โอ้โฮ เออๆ
ตาเหลือกขึ้นมาแบบเหมือนกับคนแบบตกใจสุดชีวิตอ่ะ
ครับ
นั่นแหละศพที่สองที่เราตามกลับมาแล้วก็
อืม
พอศพที่สามก็คือที่ลำธาร
ครับ
ก็คือสภาพหมูดูไม่ได้เพราะสัตว์อื่นมากินแล้วเละไปหมดเลย
ครับ อืม
ครับจนสุดท้ายเราก็เอาศพตรงนั้นกลับมา
อืม
นะครับมารวมไว้เพื่อทำพิธี
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เข้าป่าครั้งนี้ นะครับก็ จบลงด้วยการเสียชีวิต3ศพ
เออ
นะครับ
โอ้โฮ คือแล้วไอ้ที่พี่สักค้างไว้ก็คือการที่ไปนั่งบนห้างแล้วเขาไม่ให้หลับอะ ทำไมถึงไม่ให้หลับพี่
เขากันไม่ให้งู นะฮะพวกงูเหลือมสมัยนั้นน่ะ
เออ
ตัวใหญ่แล้วมันจะหย่อนหูลงมา
เออ
แล้วรัดตัวก็คือตายมันเยอะก็
ครับ
เพราะพวกนี้ไง
เออๆ ครับๆอื
แล้วก็ปืนพวกตายกันนี่ก็เพราะพวกปืนผูกอะไรพวกนี้ครับ
ม ครับครับ
นะครับเนี่ยแหละครับ
คือ
นะ
เออคือเป็น
นี่คือป่าสอง
ครับครับ
ป่าภาคสามจะเป็นเรื่องของพ่อเลี้ยงกับลูก
อืม นะครับ
แล้วอันนี้หนักอันนี้หนัก
ครับก็
อันนี้ผลกรรมที่เขาจะทำเนี่ย จะเป็นยังไงขอติดตามตอนต่อไปครับผม
เออนะครับก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับป่านะตัวผมเองต้องบอกตรงๆเลยต้องเรียนตรงๆว่าผมไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องในป่าเลยครับเพราะว่าผมชอบเที่ยวเขาเที่ยวอะไรเหมือนกันแต่ผมไม่เคยได้เข้าลงลึกไปถึงขนาดไปนอนค้างในป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับป่าแล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะเรื่องในป่าเนี่ยมันมีมากมายที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ต้องบอกว่าเป็น สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเหนือจินตนาการนะการที่เข้าไปในป่าเนี่ยเหมือนใครที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกต้องบอกว่าระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับคำพูดกิริยาหรือเราไปอยู่ในถิ่นถิ่นเขานะครับต้องให้เกียรติสถานที่ต้องให้ความเคารพเนาะ แด่เจ้าป่าเจ้าเขาก็เป็นข้อคิดเตือนใจให้กับทุกคนได้นะใครที่ชอบเดินป่าเดินเขาก็เป็นแบบเนี้ยครับก็ต้องระมัดระวังอาครับ
ครับคุณเนตร คุณเนตรคุณเนตร ครับก็จะบอกว่า ต่อจากภาคนี้จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าป่าไป ไปลากไม้ที่เขมรไอ้เรื่องนี้ก็สนุก
อืม ครับ
คราวนี้เราไม่ได้อยู่ในป่าเมืองไทยแล้วเป็นป่าเขมรโอ้โห
อืมอืม
เรื่องนี้สนุกมาก
ครับๆได้ได้พี่ซัก
นะครับ
ก็ไว้ทยอยๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ
อ่า
อาตอนนี้รู้สึกโล่งขึ้นไหมครับพี่
นะครับ โอเค โล่งแล้วครับโล่งแล้ว
อาโล่งนะโอเคๆอะวันนี้ขอบคุณพี่ศักดิ์มากๆนะเดี๋ยวยังไงก็
เออ ครับผม
มาเล่ากันอีกนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณเนตรครับ
อาขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ